สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดแฟ้มคดีดัง วันนี้เราจะพาไป เจาะลึกคดีปริศนาที่โด่งดังมากจากนอร์เวย์นะครับ เป็นคดีที่ ยังหาคำตอบไม่ได้เลยผ่านมากว่า 50 ปีแล้ว คดีหญิงสาวแห่ง Isdalen หรือ The Isdal Woman ครับ เรื่องมันเริ่มในเดือนพฤศจิกายนปี 1970 ครับ มีการไปพบร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร สภาพที่เจอเนี่ย ค่อนข้างน่ากลัวมากครับ อยู่กลางหุบเขาที่ได้ชื่อว่าหุบเขาแห่งความตาย คือในเช้าวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 70 นะครับ มีนักปีนเขาพ่อลูกคู่หนึ่ง เขาเดินผ่านหุบเขา Isdalen ที่อยู่ใกล้ๆเมืองแบเกน แล้วพวกเขาก็ไปเจอเข้ากับภาพที่ เรียกว่าสะเทือนใจมาก ร่างผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร นอนนิ่ง ๆ อยู่กลางโขดหินเลยครับ ในหุบเขาเงียบๆ สภาพที่พบคือร่างกายท่อนหน้าถูกไฟไหม้ ใบหน้าก็เสียหายจนดูไม่ออกว่าเป็นใคร แล้วแขนอยู่ในท่าแปลกๆ เหมือนพยายามจะป้องกันตัวเองอะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่มันแปลกกว่านั้นนะคะ คือเจ้าหน้าที่ไปตรวจที่เกิดเหตุเนี่ย เขาพบว่ารอบๆร่างผู้เสียชีวิต มีของใช้ส่วนตัววางอยู่หลายชิ้นเลยค่ะ ดูเหมือนวางไว้เป็นระเบียบด้วยนะ มีพวกเครื่องประดับ นาฬิกา ร่ม รองเท้าบูทอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าที่มันผิดปกติมากๆ คือ ป้ายยี่ห้อบนเสื้อผ้าทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ฉลากบนขวดต่างๆ เนี่ย ถูกแกะออกหรือไม่ก็ลอกออกไปหมดเลย คือเหมือนมีคนตั้งใจมากๆค่ะ ที่จะลบตัวตนของผู้หญิงคนนี้ไม่ให้ใครรู้เลยว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
โอ้ฟังดูน่าขนลุกเลยนะครับ เหมือนมีความตั้งใจจริง ๆ การสืบสวนก็เลยเริ่มขึ้นแบบมืดแปดด้านเลยทีนี้ หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ไปเจอเบาะแสเพิ่มครับ เป็นกระเป๋าเดินทาง2ใบ ถูกทิ้งไว้ที่แผนกฝากของที่สถานีรถไฟแบเกน เขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ อาจจะเป็นของผู้เสียชีวิตคนนี้หรือเปล่า ก็เลยมีการตรวจลายนิ้วมือแฝงครับ บนแว่นตาอันหนึ่งที่อยู่ในกระเป๋า ปรากฏว่า ตรงกันเป๊ะเลยครับ กับลายนิ้วมือของผู้เสียชีวิต
ค่ะ แล้วพอเปิดกระเป๋าดูนะคะ ยิ่งเจอแต่เรื่องลึกลับซับซ้อนเข้าไปอีก ในนั้นมีเสื้อผ้าหลายชุดเลยค่ะ แต่ว่าป้ายยี่ห้อถูกตัดทิ้งหมดเลย ตัดแบบประณีตด้วยนะคะ แล้วก็มีวิกผมหลายอัน เงินสดนี่มีหลายสกุลเงินมาก ทั้งของนอร์เวย์ เยอรมัน เบลเยียม อังกฤษ สวิส คือทั่วยุโรปเลย นอกจากนั้นก็มีแผนที่ ตารางเดินทาง เครื่องสำอาง แล้วก็ที่สำคัญสุดเลยคือ สมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ค่ะ ข้างในเนี่ยเต็มไปด้วยรหัสแปลกๆ ดูเหมือนบันทึกการเดินทางของเธอ
รหัสลับเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นรหัสบันทึกสถานที่กับวันที่ที่เธอไป
อืม แล้วการถอดรหัส กับการตรวจสอบตามโรงแรมต่างๆ เนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ก็เริ่มเห็นภาพลางๆค่ะ ว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะใช้ชีวิตแบบปกปิดตัวตนมาตลอด เธอเดินทางด้วยชื่อปลอมหลายชื่อเลยค่ะ อย่างน้อยๆที่เจอคือ 8 ชื่อ ใช้หนังสือเดินทางปลอมด้วย สลับไปสลับมาตลอด แล้วก็มีพยานที่เคยเจอเธอตามโรงแรมต่างๆ ให้การนะคะ บอกว่าเธอเป็นผู้หญิงหน้าตาดี แต่งตัวดีดูทันสมัย แต่ท่าทางจะระมัดระวังตัวสูงมาก พูดได้หลายภาษาด้วยค่ะ ทั้งเยอรมัน เฟลมิช ฝรั่งเศส แล้วก็อังกฤษ แต่สำเนียงจะแปลกๆหน่อย มีพยานบางคนจำได้ด้วยนะคะว่าเธอมีกลิ่นตัวแปลกๆ คล้ายๆกระเทียมแรงๆนะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมแปลกๆ ในโรงแรม เช่น ชอบขอเปลี่ยนห้องบ่อยๆ หรือบางทีก็ย้ายเฟอร์นิเจอร์ในห้องเอง
กลิ่นกระเทียม อันนี้น่าสนใจนะครับ มันพอจะบอกอะไรได้ไหม
อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ค่ะว่ามันคืออะไรกันแน่ อาจจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรืออาจจะมีนัยยะอื่นก็ได้ ยังไม่มีใครทราบแน่ชัด
ครับ แล้วผลการชันสูตรศพแล้วครับ มีอะไรที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกไหม คือสาเหตุการเสียชีวิตโดยตรงเนี่ยมาจากการได้รับยานอนหลับกลุ่มบาร์บิทูเรตประเภทฟีโนบาร์บิทอลปริมาณสูงมาก ในกระเพาะอาหารเจอยาที่ยังไม่ย่อยตั้ง 50-70 เม็ดเนี่ยครับ แล้วก็ร่วมกับการสูดดมก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไป แต่ประเด็นที่มันทำให้เราต้องคิดหนักเลยก็คือการพบเขม่าวควันในปอดในทางเดินหายใจ ซึ่งมันบอกว่าเธอยังหายใจอยู่ในขณะที่ร่างกายท่อนบนถูกไฟไหม้ครับ
โอ้โห ฟังดูทรมานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วยังมีรอยฟกช้ำที่คอด้วยนะ
อ้าว มีรอยฟกช้ำด้วยเหรอคะ
ครับผม แล้วก็มีเรื่องฟันที่น่าสนใจ คือลักษณะการทำฟันของเธอเนี่ยมันพิเศษมาก มีการอุดฟันไป 14 ซี่ แล้วก็ครอบฟันด้วยทองคำซึ่งเทคนิคแบบนี้มันไม่ใช่การทำฟันปกติในนอร์เวย์ยุคนั้นเลย ก็เลยมีการสันนิษฐานว่าอาจจะทำมาจากแถบยุโรปกลาง ยุโรปใต้ หรืออาจจะไกลถึงเอเชียก็ได้ครับ
ข้อมูลมันเยอะมาก แต่ก็ยิ่งทำให้งงนะคะ สรุปแล้วตำรวจเขาว่ายังไงคะตอนนั้น
คือตอนแรกตำรวจก็ให้น้ำหนักไปทางว่า อาจจะเป็นการจบชีวิตตัวเองหรือเปล่า แต่ว่าหลักฐานแวดล้อมหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันดูขัดแย้งกันเอง แล้วก็มีความพยายามลบตัวตนที่ดูเป็นระบบเกินไป
ใช่ค่ะ มันดูไม่เหมือนคนจะฆ่าตัวตายปกติเลยนะคะ ที่ต้องมาลบป้ายเสื้อผ้าเปลี่ยนชื่อใช้รหัส
ถูกต้องครับ หลายฝ่ายก็เลยยังสงสัยอยู่ แล้วก็มีทฤษฎีต่างๆ ผุดขึ้นมาเยอะเลย โดยเฉพาะทฤษฎีเรื่องสายลับ
อ๋อ เพราะเป็นช่วงสงครามเย็นพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเป็นช่วงสงครามเย็นพอดีเลย แล้วการที่เธอเดินทางด้วยตัวตนปลอมหลาย ๆ อัน ใช้รหัสลับ แล้วก็มีคนเคยเห็นเธอแถว ๆ พื้นที่ทดสอบขีปนาวุธเพนกวินของกองทัพนอร์เวย์อีก
โห อันนี้ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือมีพยานบางคนอ้างด้วยนะครับว่า หลังจากให้ข้อมูลเรื่องผู้หญิงคนนี้กับตำรวจไปแล้วเนี่ย มีคนที่เชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง มาเตือนว่าอย่าไปพูดเรื่องนี้อีก
จริงเหรอคะ แสดงว่าอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราคิดจริง
ก็มีความเป็นไปได้ครับ มันเลยทิ้งคำถามไว้เต็มไปหมดเลย การทำลายอัตลักษณ์แบบจงใจขนาดนี้ ทั้งเผาหน้า ลอกป้าย ลบรอยนิ้วมือ มันเป็นฝีมือใครกันแน่ ตัวเธอเองหรือมีคนอื่นทำให้
ๆ แล้วทำไปเพื่ออะไร ต้องการปกปิดอะไรขนาดนั้น
กลิ่นกระเทียมนั่นอีก คืออะไรกันแน่ แล้วทำไมต้องมาเสียชีวิตในที่ห่างไกลแบบนี้ด้วย
แล้วปัจจุบันล่ะคะ มีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมคดีผ่านมานานขนาดนี้แล้ว
ก็มีความพยายามรื้อฟื้นคดีอยู่นะครับ มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วย อย่างการวิเคราะห์ไอโซโทปจากฟันเมื่อปี 2017
อ๋อค่ะ ได้ผลว่ายังไงบ้างคะ
เขาพบว่าเธอน่าจะเกิดแถวๆเมืองนูเรมเบิร์กเยอรมนี ประมาณปี 1930 แล้วก็อาจจะย้ายไปอยู่แถวชายแดนฝรั่งเศสเยอรมนีตอนเด็ก
ก็พอจะจำกัดวงลงมาได้บ้างนะคะ
ๆ ครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ DNA จากเนื้อเยื่อที่เก็บไว้ ก็ยืนยันว่าเป็นคนยุโรปแน่ๆทางสายแม่
แต่ก็ยังหาญาติได้อยู่ดีเหรอคะ
ใช่ครับ การหาญาติผ่านฐานข้อมูล DNA ทั่วไปมันยังมีข้อจำกัดอยู่ สรุปคือ แม้จะพยายามกันมากขนาดไหน ตัวตนจริง ๆ ของหญิงสาวแห่ง Isdalen และก็เรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมด ก็ยังคงเป็นความลับดำมืดอยู่ดีครับ
เป็นคดีที่ลึกลับจริง ๆ ค่ะ ผ่านมานานขนาดนี้ก็ยังไม่มีคำตอบ
การลบล้างตัวตนแบบหมดจดขนาดนี้มันต้องมีเบื้องหลัง มีความลับอะไรสักอย่างที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องปกปิดไว้ ไม่ว่าจะเป็นความต้องการของเธอเอง หรือมีใครบางคนต้องการให้เธอหายไปจากโลกนี้จริง ๆ ตลอดกาล สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านครับที่อยู่กับเรา แล้วพบกันใหม่กับเปิดแฟ้มคดีดัง สวัสดีครับ